เพื่อนช่างทั่วประเทศฟังทางนี้ พบอิทธิ์พิชิตโชค พร้อมแล้วที่จะรับคำท้า จะร้านใกล้ร้านไกล รายเล็กรายใหญ่ รายใหม่รายเก่า เราไม่เกี่ยง เพียงคุณพร้อมรับเดิมพัน ที่อยากเจอกัน เราจัดให้ ด้วยกติกาขำๆ เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส ชื่อร้านและจังหวัดที่คุณอยู่มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด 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 หนึ่ง สอง แปด เท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับ และปี สอง แล้วนะฮะ ในธีมของศึกกระชับมิตรวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีครับผม
ปทุมธานีนะฮะ เห็นหน้าพี่เต้ยนะฮะ แล้วก็เห็นหน้าพี่หน่องอย่างนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ปทุมวันนี้พามาเยี่ยมลูกค้าที่ปทุมธานี
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ร้าน เอ็น ที Satellite
แซทเทิลไลท์ ครับ
พี่หน่องกับพี่ยา
ครับ
หุ้ยคู่นี้ไปที่ฮ่องกงมาด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็คว้ารางวัลมาด้วยนะเห็นคว้าอ้าเห็นคว้ารางวัลที่หนึ่งมาด้วยนะคุณผู้ชมนะไม่ธรรมดานะฮะ
รางวัลที่หนึ่งครับผม
และวันนี้พบอิทมาเยี่ยม ก็ต้องเอารางวัลมาให้อีกเหมือนกันแต่พิเศษนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
พี่เต้ยเทปนี้พี่เต้ยขอเลย เมื่อกี้ตกลงกันเลยว่า
ครับ
ร้านนี้เจ้าของคือพี่หน่องแฟนคือพี่ยา
ครับ ครับ
พี่หน่องของเรานี่นะฮะพี่หน่องของศูนย์ปทุมนี่นะฮะ
ครับ
ครับผม
ตัวเองก็ชื่อหน่องแฟนตัวเองก็ชื่อยา
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเหมือนชะตาจะต้องกันอะไรบางอย่าง
อา
ครับผม
ก็เลยวันนี้พี่เต้ยบอกว่าถ้าเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ส่งพี่หน่องมาแข่ง
ครับ
ในนามของศูนย์ปทุม
ครับ
ตกลงนะฮะ
ตกลงครับ
อ้าวตกลงนะ <laughs> ก็ต้องตกลงอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมและเรามาดูกันว่าลูกค้าที่น่ารักของเราตกลงด้วยไหมเพราะว่านั่งรออยู่แล้วพี่หน่องกับพี่ยาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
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 นี่นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นร้านเล็ก ๆ อย่างนี้นะคุณผู้ชมนะเราเรียกว่ากระทัดรัดดีกว่าเพราะว่ามันจะได้คล่องตัวใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ว่ามีงานติดตั้งเยอะแยะมากมายเลย
เยอะค่ะ
นี่ก็คือนี่เรานั่งรอกันอยู่นะครับเพราะว่าพี่ยาก็เพิ่งกลับมา
ใช่ค่ะ
จากไปทำงานข้างนอกนะฮะมีอุปกรณ์อยู่สามอย่างครับตรงนี้ครับบอกไว้ก่อนนะครับถ้าพี่หน่องเลือกเล่นปั๊บเกมไหนก็ตามต้องดวลกับพี่หน่องนี้นะฮะวันนี้หน่องชนหน่องนะฮะคุณผู้ชมครับหน่องชนหน่องโอ้โหสนุกคุณผู้ชมแค่เริ่มก็สนุกแล้วหมวกปิงปองและไม้บรรทัดพี่หน่องเลือกอะไรครับ
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดนะพี่ยาเห็นด้วยไหมฮะ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยนะฮะอ่ะถ้าผบให้งี้ก็โอเคนะฮะ <laughs> และไม้บรรทัดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเกมที่เราภูมิใจเสนอมากๆเลยนะฮะส่วนจะเป็นเกมอะไรขอเวลาเซตแป๊บเดียวแล้วมาเจอกันในเกมเรียงน็อตจ้ะคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะรับทราบกติกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะให้สัญญาณนะครับถ้าบอกว่าหนึ่งเรียงอันแรกสองเรียงอันที่สองล้มอันไหนใครล้มก่อนคนนั้นแพ้นะครับกติกาสองในสามนะฮะและดิวเรารู้กันอยู่แล้วนะครับตอนนี้สมาธิครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วยกแรกเริ่มครับหนึ่ หนึ่งฮะหนึ่งฮะหันหน้าเข้าหากันด้วยนะครับโอ้โหหนึ่งอยู่นะฮะหนึ่งอยู่นะฮะ ตอนนี้นิ่งนะฮะนิ่งนะฮะสองครับ ตัวที่สองฮะดูตัวที่สองครับคุณผู้ชมครับ นิ่งมากอ่ะโอ้โหสี่แล้วอ่ะคุณผู้ชม ห้าครับ ห้าครับเอาละฮะลุ้นกันตัวที่ห้าแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยังอยู่ หก เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะตอนนี้ฮะมีตะคริวกินกันบ้างแล้วฮะมีตะคริวกิน เจ็ด เจ็ดฮะ เจ็ดฮะเจ็ดฮะเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วคุณผู้ชม แต่ถือว่าศูนย์ปทุมร่วงก่อน เพราะดันรีบกว่านะฮะคุณผู้ชมครับและในยกแรกนี่ฮะเจ็ดเท่ากันก็จริงแต่ปทุมร่วงก่อนนะฮะฉะนั้นแล้ว เอ็น ที เอ็น ที แซทเทิลไลท์ นำไปก่อนแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับและยกที่สองถ้าพร้อมแล้วนะพี่น้องครับถ้ายกนี้ชนะนี่น็อกเอาท์เลยนะฮะมั่นใจไหมฮะ มั่นใจไหมฮะทำไมพี่น้องไม่คุยกับผมนะอ๋ออ๋อคาบอยู่ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับหนึ่ง ตัวแรกฮะคุณผู้ชมนิ่งกว่าเดิมเยอะฮะสอง ดูฮะดูฮะดูว่าศูนย์ปทุมจะประมาทอีกหรือเปล่านะฮะโอ้โห เอ็น ที วางได้น่ากลัวมากครับ ห้า เอาแล้วฮะลำบากแล้วฮะลำบากแล้วฮะ ลำบากเรียบร้อยครับและอยู่ครับคุณผู้ชมครับนี่กองศูนย์ปทุม พี่พี่หน่องซ้ายรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงเมื่อ
เมื่อยครับ
และพี่หน่องขวาแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอดนะฮะสั่นนะฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะ Finally นะฮะ The Final Round ยกสุดท้ายนะครับทุกท่านครับถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ ตอนนี้หมอพร้อมจะวัดไข้แล้วนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับตัวที่หนึ่งฮะ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตัวที่หนึ่งฮะใจเย็นๆนะฮะพี่เต้ยบอกว่าวันนี้เราเสียเยอะแล้วนะฮะสอง สองฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับสาม สามฮะโอ้โหตอนนี้นิ่งจริงๆฮะ โอ้โอ้สี่สี่โอ้ยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับมันสั่นเรียบร้อยแล้ว โอ้โหคุณผู้ เออบอกให้กัดนิ่งๆ นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งนะฮะของเรานะครับที่รายการของเรามาเยี่ยมร้าน เอ็น ที แซทเทิลไลท์ นะฮะพูดถึง เอ็น ที แซทเทิลไลท์ ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่หน่องครับ
ครับ ถนนปทุมสามโคกครับ
ครับ
ตำบลบางปลาหลอกอำเภอเมืองปทุมธานีครับ
อยู่ริมถนนนี้เลยนะเห็นง่ายเลยเห็นง่ายเลยร้านร้านที่ผมว่าค่อนข้างเด่นนะฮะในสายตาผมอันนี้คือค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวนะฮะร้าน
ใช่ครับ
เอ็น ที มีบริการอะไรบ้างที่ร้านเรา
ก็รับติดตั้งจานดาวเทียม แล้วก็รับ service
ครับ
ติดตั้งกล้องวงจรปิด
อืมครบวงจรเลยถ้าสมมุติว่าอยากใช้บริการเหลือเกินแต่มาไม่ถูกซะอย่างนั้นเบอร์โทรเบอร์โทร
ครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้าแปด แปดแปดหนึ่งห้า ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะครับพี่หน่องกับพี่ยานะฮะยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยกล้าจ้างก็กล้าไป <laughs> นะฮะเอาว่าเอาเป็นเวลาเหมาะสมแล้วกันนะในเวลาปกติเวลาทำการนะยินดีให้บริการนะครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเทปหน้านะฮะไปที่จังหวัดไหนไปยืนเล่นกับใครและที่สำคัญนะฮะจะ สามารถพิชิตโชคของเราไปได้หรือจะพลาดไปอย่างน่าเสียดายอย่างพี่หน่องของเรานะคงต้องตามลุ้นกันต่อไปสำหรับวันนี้นะฮะพวกเราทุกคนจากร้าน เอ็น ที แซทเทิลไลท์ ลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่ยากัดต่อ ไม่ไม่ไม่อ่ะพี่เต้ยต่อ อะไร เรียงอย่างเงี้ยแล้วมันจะหล่น อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้น หลังจากผมให้สัญญาณนะครับหยิบขึ้นมาคนละตัวนะฮะเรียงขึ้นไปนะฮะ